รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนดงบังวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนดงบังวิทยายน เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น บริหารสถานศึกษาโดย ดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน และมีนักเรียนจำนวน 97 คน โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้าน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงงานป้องกันยาเสพติด โดยมีการจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรกระทรวงศึกษาธิการหน้าเสาธง ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนคนอื่นต่อไป สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมเดินรณรงค์งดสูบบุหรี่ การจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า จัดตั้งกองลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โดยส่งนักเรียนเข้าอบรมแกนนำลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และขยายผลจนประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรม เข้าร่วมชมรม To Be Number One อำเภอเขาสวนกวาง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด จัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาร่วมกับชุมชน มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเก็บข้อมูลปีการศึกษาละ 2 ครั้ง เพื่อนำสารสนเทศไปวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินการคัดกรองนักเรียน กลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มติด มีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 ดำเนินการตรวจหาสารเสพติด โดยคณะครูร่วมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงเมืองแอม และสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง และรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการรักษา โดยกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการบำบัดรักษาอย่างเป็นขั้นตอน และสร้างความเข้าใจร่วมกับคณะครู และบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อทำความเข้าใจ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ เช่น ศูนย์คัดกรองยาเสพติดตำบลดงเมืองแอม มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนจัดทำนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการ โดยมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของนักเรียนทุกชั้นเรียน นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ความสำคัญ และมีจิตสำนึกร่วมกันที่จะปกป้องคุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้สร้างและพัฒนาเครือข่าย และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จัดทำบันทึกข้อตกลง โรงเรียนดงบังวิทยายน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ชุมชน เครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นแก้ไขพัฒนาปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทย ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพ ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป